5มาถึง9นั้นก็คือรูด นะครับถ้ามันมา75 76 78 79นั้น นะก็คือ เจาะข้ามเจาะไม่ถึงก็ให้รูดแล้วก็มันหนักตัวนี้ อาจารย์ก็จะบอกอย่างนี้คือเน้นการรูด นะครับนะเน้นการรูด นะเอาแบบเอาเงิน นะครับ เห็นแล้วเนาะ ผ่านนะใครไม่ทัน ตามนี้นะเราเพราะเราทำไว้ตั้งแต่วันหวยออกนั่นแหละคงไม่นั่นไม่มีปัญหาแต่ว่าฮานอย มันยึดแต่07อยู่ 07กับ01ไง แต่ไม่มี00แต่00ก็เป็นไปได้เด้อแต่ว่า00น่าจะออกเมื่อวานเนาะใช่ไหมทุกคน00น่าออก VIP เนาะเมื่อวานถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม นะกลัวจะเป็น00เลย ก็ต้องให้รูดนะครับศูนย์มันมาทั้งพิเศษไปถึง VIP เลย นะวันนี้เล่นเล่นสบาย อ่ะวันนี้ขอไทยค่ะไม่ทันโอ้ถ้าเจ้าท่านอยู่แล้วแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบยังไม่ได้ให้รัฐบาล ให้นอยให้ลาวแล้วต่อไปก็จะไปรัฐบาลนี่แหละอาจารย์จะให้สเต็ปถ้ามาถึงไทยแล้วเนี่ยแสดงว่าไม่ทันถ้ามาถึงนอยถึงลาวอยู่เนี้ย ต่อไปก็คือรัฐบาลนี่แหละ เดี๋ยว วันจันทร์ก็เป็นวันที่ยากอีกนะเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวค่อยมาโค้งสุดท้ายของ ออมสินเนาะ นะครับ แต่อาจารย์ลงให้ไปหมดแล้วนะเพราะนั้นเอารัฐบาลดีกว่าพิมพ์รัฐบาลพี่น้อง พิมพ์รัฐบาลไทยนะสำหรับใครที่ ยังไม่เห็นรัฐบาลแต่ลงในหน้าเฟซ แยกบนแยกล่างให้แล้วนะครับทุกคน นะแยกบนแยกล่างให้แล้วนะใครยังไม่เห็นที่อาจารย์ลงโพสต์ที่ให้แสดงผล ใครยังไม่เห็น อาจารย์ลงไม่นานแต่ปล่อยให้แสดงผล ไปหลายวันแล้วนะ ให้แสดงผล6 โมง แสดงผลวันที่24 25นะไม่ใช่ถ้าจำไม่ผิด แล้วตัววิ่งปล่อยก่อนนะครับตัววิ่ง แต่ตัวเต็มอ่ะ24 25ก็คือปล่อยในกลุ่มเนาะ ปล่อยในกลุ่ม เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคแสดงว่าเห็นหมด นะครับทุกคนน่าจะเห็นตัวนี้อาจารย์ฟันไป อยู่ในเครื่องนี้มาเนาะเนี่ย คือทำไมไม่มีในเครื่องนี้แล้วเนี่ย คือตัวนี้ แต่นะครับทุกคนแต่ในใจมักชอบลึกๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะอั้นหาซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนที่มันมีศูนย์อาจารย์จะไปเหมาในส่วนมากคนไม่ซื้อ งวดนี้ชอบศูนย์นะพี่น้องนะศูนย์คือล่างเนี่ยเราเล่นลอตเตอรี่ได้ด้วยมันได้2เด้ง อาจารย์ถูกบนอาจารย์ไม่ชอบเพราะว่ามันได้ต่อเดียวถูกลอตเตอรี่บนไม่เคยได้ตังค์ นะถ้าตัวไหนมันเน้นแหละ บอกยังไงคือเน้นล่างที่มักล่างเนี่ย นะอาจารย์มักให้มันออกล่างเพราะเราหาซื้อลอตเตอรี่เนาะอาจารย์ก็จะซื้อเยอะอยู่ นะครับ นะ บนคือ6ล่างคือ0นะครับนะ บนคือ6ล่างคือ0นะครับตัวเต็มนะครับ ชุดใบฟ้านะ0มันมี3หางและก็6มันมี3หาง นะครับตามนี้คือชุดเต็ม แต่ฟังมีแต่ดู6นะครับมันเป็นตัวเดียวกันที่อาจารย์เน้นไปครั้งที่ไลฟ์สดมันจะเป็น60เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ไลฟ์สดอาจารย์ชอบให้เน้นอยู่ที่0220และ0660และอีกตัวหนึ่งก็คือ62สังเกตเลข3ตัวบนเห็นไหม นะครับเพราะนั้นที่เน้นที่สุดก็คือเลขท้ายเลข3ตัวบน นะครับ ให้เล่นบนล่างไปครับ แต่นะ แต่ละหลักนะครับไม่ว่าหลัก6หลัก0อาจารย์เล่นเท่ากัน แต่จะหนักที่ลอตเตอรี่ เพราะลอตเตอรี่มันเป็นล่าง นะครับเพราะอาจารย์ซื้อไปอย่างละ30ใบแล้วลอตเตอรี่ นะครับ อาจารย์ถึงบอกว่าถ้าไม่มีทั้ง6และ0อาจารย์จะขอวางมือถึงกาการันตีเพราะอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไปละ 30,000 เลย ชุด5ใบทั้งนั้นเลยเพราะมาอยู่กรุงเทพมันเลือกได้ นะครับไปสนามบินน้ำเนี่ย สั่งได้นะถ้าอยู่ต่างจังหวัดมันไม่มีเพราะว่ามันมาเป็นทอดๆมันไม่มีใครขายชุด5ใบต่างจังหวัดสูงสุด3ใบ2ใบก็ยังซื้อกันยาก นะ ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยมัน มีโอกาสงวดเมื่อกี้เสียดาย หาซื้อแต่735นะได้30ใบมันออก635ไม่เลขไทยไม่พี่น้องเสียดายแห้ง แต่เรายังไปได้1661แล้วก็7997ทะเบียนรถ นะครับก็ได้2เด้งอยู่ นะ แชร์ไปขอดูใหม่มันจบโจมเกมแล้วนะฟังปากบัดนี้ นะคุณอมรทิพย์นะ แชร์ไปเฟซส่วนตัวไปกอยุนดูย้อนหลังนะฟังคำเว้าคำจา นะถามว่ามีความเป็นไปได้มาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยคือ0อาจารย์ชอบถึงชอบมากคือ0220และ0660นะลอตเตอรี่ก็โชว์ให้ดู นะครับนะเมื่อวานผมรูด รอบแรก ได้81เต็มๆพอรอบ2เล่นตัวเจาะ14โอ้ยอาจารย์ จัง จังสันสองรอบคงฟันเป็นหน่วยสิบร้อยพันหมื่น <coughs> อาจารย์คงฟันเป็นหมื่นอาจารย์ไม่เคยเล่นเมื่อวานไหมก็ยังเล่นเนี่ยปกติไม่ได้เล่นเป็นผู้ให้เฉยๆอาจารย์จะเล่นเฉพาะรัฐบาลเนี่ยนะครับเพราะเราเล่นมันมีทุกวันตื่นมากก็เห็นแล้วตั้งแต่ลาวเอ็กต้าจนไปถึงดาวโจนส์มันเมื่อไหร่เราไม่มีเวลาเรามีแต่เวลาคำนวณก็ยังนั่นอยู่นะครับนะเล่นตามนี้นะครับเลขท้ายนะดูเอาดูลอตเตอรี่ที่อาจารย์ให้อาจารย์ไม่เล่นมานานช่วงไม่สบายนี้ลอตเตอรี่เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายที่อาจารย์หาซื้อไว้ตั้งแต่แรกๆก่อนที่จะปล่อยนะครับก็คืออาจารย์ซื้อเลข3ตัวตัวนี้แต่ว่ามันเยอะกว่านี้เด้อพี่น้องอันนี้คือที่สังเกตเลข3ตัวของชุดใบฟ้าไหมนะครับสังเกตเลขใบฟ้าเลข3ตัวไหม3หางนี้ที่อาจารย์ซื้อนะคือสั่งซื้อแบบนี้เลยนะครับนะสั่งซื้อแบบนี้แต่ภายในเลขที่มีศูนย์อาจารย์กลับทุกตัวก็คือ0220แล้วก็0660ลอตเตอรี่จะกลับนะครับนะอาจารย์หนักอยู่ที่3หางนี้อันนี้คือเป็นบางตอนที่สามารถถ่ายเพราะมันเป็นชุด5ใบนอกนั้นเป็นชุด2ใบมันก็เยอะเพราะเจอที่ไหนอาจารย์เก็บนะครับมันเป็นความมั่นใจถึงกล้าการันตีบ่กล้าเล่นบ่นะถ้าอาจารย์การันตีว่าถ้าไม่มีทั้ง0และ6นะมันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างถ้าไม่มีทั้งตัวทั้งบนทั้งล่างนะครับกรกาฬสินธุ์ไม่มีรัฐบาลให้เห็นเด้อมันอาจารย์กล้าการันตีเด้อฟังนะพูดมา3คลิปแล้วนะ3ไลฟ์แล้วนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวจะไปเจอกันนะแต่นอกจากจะให้เฉพาะในห้องใดห้องแนวทางว่าฟังนะจะเป็นแบบใดค่อยว่ากันนะครับนะเป็นแบบไหนค่อยว่ากันนะเพราะว่ามันก็โชคดีมาตั้งแต่พฤศจิกาแล้วนะถูกมานะครับอ่ะรัฐบาลนอยลาวเห็นหมดแล้วเนาะนะเพราะนั้นก็ฝากแจ้งเตือนภัยอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เห็น Facebook ชื่ออกรพลังเลขนำโชคไปขอเป็นเพื่อนแต่ก็นั่นคือพวก18มงกุฎกลุ่มมิจฉาชีพนะครับหรือไปเจอเพจที่มีคนติดตามน้อยกว่า 62,000